เล่าให้ฟังเป็นอุทาหรณ์ถ้าเลื่อนผ่านคุณอาจเสียใจ มี FC ท่านหนึ่งโทรมาปรึกษาผม ว่าได้ทำประกันรถยนต์กับตัวแทน โดยตัวแทนท่านนี้ได้ส่งงานผ่านทางโบรกชื่อดังโบรกหนึ่ง และโบรกส่งงานต่อให้กับบริษัทประกันภัยแห่งหนึ่ง เป็นผู้รับประกันภัย เมื่อเดือนมกราคมปีนี้เอง ขณะขับรถกลับจากทำงาน มีน้องนักเรียนผู้ชายขับมอเตอร์ไซค์ซ้อน 3 อยู่เลนซ้าย แต่ขับอยู่หน้ารถที่น้อง FC ขับ ซึ่งอยู่เลนกลาง เวลาแป๊บเดียว น้องคนซ้อนสองคนหยอกเล่นกัน จนทำให้มอไซค์เสียหลักล้มลง และถลายเข้ามาในเลนรถยนต์ที่น้อง FC ขับอยู่ในเลนตัวเอง นักเรียนทั้ง 3 คนอาการหนักทุกคน น้อง FC โทรแจ้ง 191 และ 1669 มารับคนเจ็บไปโรงพยาบาล และโทรแจ้งเจ้าหน้าที่บริษัทประกันรถยนต์ของตัวเอง ร้อยเวรและเจ้าหน้าที่บริษัทประกันมายังที่เกิดเหตุ และร้อยเวรนำรถมอเตอร์ไซค์ไปโรงพัก พร้อมกับให้น้อง FC ตามไปที่โรงพักเพื่อลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน ร้อยเวรบันทึกคำให้การเบื้องต้น แต่ยังไม่ลงความเห็นว่าฝ่ายใดถูกผิด ตอนเช้าของวันรุ่งขึ้น น้อง FC ได้รับโทรศัพท์จากพ่อของน้องนักเรียนว่า ให้ช่วยนำเอกสารต่างๆ และพรบเพื่อขอใช้สิทธิ์รักษาน้องทั้ง 3 คน เนื่องจากมอไซค์พรบขาด น้อง FC ท่านนี้จึงโทรไปปรึกษาตัวแทนที่ขายประกันให้น้อง แต่ตัวแทนท่านนี้บอกว่าให้ปรึกษากับพนักงานบริษัทประกันเอาเอง เพราะเขาไม่สามารถแนะนำได้ น้อง FC จึงปรึกษากับพนักงานเคลมของบริษัทประกัน พนักงานท่านนี้บอกเพียงว่าถ้าเราเป็นฝ่ายผิด คู่กรณีจึงใช้พรบและประกันของเราได้ แต่ถ้าเราเป็นฝ่ายถูก คู่กรณีไม่สามารถใช้ได้ ประกอบกับญาติน้องคนเจ็บทั้ง 3 คน รุกร้าว และขอร้องอ้อนวอน ให้น้อง FC ช่วยรับผิด เพื่อให้สามารถใช้ค่ารักษาของพรบและประกันภัยของน้อง FC ได้ ด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการน้อง FC ท่านนี้จึงยอมรับผิด คิดว่าทุกอย่างคงเรียบร้อยดี หลังคู่กรณีรักษาหายแล้ว น้อง FC ถูกเรียกไปตกลงชดใช้ค่าเสียหายจำนวนมาก แต่ไม่สามารถตกลงกันได้ เวลาผ่านไปประมาณ 3 เดือน น้องได้รับหมายศาลโดยมีอัยการเป็นโจทก์ยื่นฟ้องอาญา และญาติคู่กรณีเป็นโจทก์ร่วมเรียกแพ่ง น้อง FC ตกใจมาก โทรศัพท์ไปปรึกษาตัวแทนขายให้ช่วยประสานงานกับบริษัทประกันภัย ตัวแทนบอกว่าเขาติดต่อบริษัทประกันเองโดยตรงไม่ได้ ต้องให้โบรกเป็นคนติดต่อให้ น้องจึงติดต่อเจ้าหน้าที่เคลมเอง เจ้าหน้าที่ก็บอกเพียงว่าวันที่ขึ้นศาลจะมีทนายของบริษัทประกันไปที่ศาลด้วย แต่ไม่มีคำแนะนำใด ๆ น้อง FC โทรมาปรึกษาผมว่าจะทำอย่างไร ผมก็บอกเพียงว่างานเข้าแล้ว น้องคงต้องช่วยตัวเอง โดยต้องจ้างทนายส่วนตัวที่เป็นทนายมืออาชีพในคดีจราจร เพื่อขึ้นศาลแล้วแหละ สงสารน้องจับใจ คนดีแท้ๆ ต้องลำบาก และผมไม่ได้เจอเคสแบบนี้เคสเดียว เดี๋ยวจะเอามาเล่าให้ฟังอีก ผมมีเตือนเรื่องนี้กับลูกค้าหรือตัวแทนของผมเสมอว่า ถ้าไม่ผิดอย่ารับผิดเด็ดขาด ไม่ว่าใครจะมาอ้อนวอนแค่ไหนก็ตาม เอ็นดูเขา เอ็นเราขาด มีจริง ๆ นะครับ